สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เมื่อกี้ลง stream สุดท้ายเช็คไฟล์ก็อัดใหม่ดีกว่า <laughs> ไฟล์มันไม่โอเคนะคะอ่ะขออนุญาตนะคะ อัปเดตแบบสั้นๆ เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมใน stream แล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by May PJ โอเค เมย์จะมาอัปเดตค่ะในส่วนของคืนนี้นะคะ วันที่ 28 ของประเทศไทยก็คือประมาณตี 1นะคะ มี Sim Delivery อัปเดตเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้าเกมแล้วมี pop-up ให้อัปเดตให้กดรับนะคะ สามารถกดรับได้เลย ส่วนใครที่ไม่ทันนะคะ ไม่ทันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะรับตอนไหนก็ได้นะคะ เล่นเกมเพลย์อยู่แล้วไม่สะดวกรับก็พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยกดรับได้ วิธีการรับนะคะ ก็มาที่จุด 3 จุดนะคะ เดี๋ยวเมย์สอนแป๊บนึง จุด 3 จุดแล้วก็มาที่ตัวเลือกเกม หลังจากนั้นก็ไปที่คำว่า Sim Delivery Menu นะคะ เราสามารถเช็คได้ตลอด แต่ว่าอย่างของเมย์เนี่ย จะเป็นการเช็คแบบ every 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะติ๊กว่า automatic download หมายความว่าก็คือ ถ้าคุณมีก็ใส่มาเลย เดี๋ยวฉันกดเองว่าจะรับหรือไม่รับตอนไหนนะคะ เวลาที่กดเนี่ย ถ้ามันมีไอเทมใหม่ตรงนี้นะคะ มันจะมี pop-up ว่า restart เกมไหมคำว่า restart ก็คือมันจะปิดเปิดเกมให้เราใหม่ แต่ถ้าคุณบอกว่า no ไม่เอา ยังไม่เอาตอนนี้จะเล่นไปก่อน วันหลังมารับก็ยังสามารถรับได้ค่ะ ก็มากดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็กด restart แค่นั้นเองนะคะ ไอเทมจะเข้าไปอยู่ในจุดต่างๆเองเลยนะ มันจะไม่มีอะไรขึ้นบอก เพราะฉะนั้นก็ลองดูตามข่าวแล้วกันนะคะ อันดับแรกเลยพาไปตอนนี้อยู่ในโหมดสร้างตัวละครก็ขออนุญาตให้ดูเลยนะคะ ว่าสิ่งที่มีคืออะไรบ้าง ตอนนี้ก็ Sim Delivery นะคะ ของวันนี้นะคะ สิ่งที่มีก็จะมีอยู่ประมาณเขาเรียกว่าอะไรเดียมีเสื้อนะคะ มีกระบองเพชร มีอาหาร 2 เมนู แล้วก็มี Scenario ใหม่ก็คือ Challenge ใหม่ 1 อัน ทั้งหมดจะมี 4 ประเภท สิ่งที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ อันแรกเลยไปที่เสื้อ ตอนนี้จะเป็นเสื้ออารมณ์เหมือนใช้คำว่าอะไรดี Earth Love Tank Top ถ้าให้เมย์แปลง่ายๆ ก็น่าจะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนรักโลกไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะทุกคนแปลไม่ออกเหมือนกัน จะเป็นหมวดเสื้อกล้ามนะคะ เป็นเสื้อกล้ามประมาณว่า ใช้คำว่าอะไร ไม่ใช่ชุดนอนนะ เสื้อกล้ามธรรมดานะคะ เป็นลายแบบรักโลกนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ 6 เฉดสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเนี้ยก็คือมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ อ่ะ เหมือนกัน สีเฉดเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ มี 6 เฉดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เสื้อมีแค่นี้นะคะ ตัว Sim Delivery ที่ให้มาจะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น กระบองเพชรนะคะ จะเป็นไอเทมแบบตกแต่งนะคะ มีต้นเดียวเลยโดดๆ แต่ว่าตัวต้นกระบองเพชรอันนี้นะคะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นต้นใหญ่ที่วางกับพื้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบ ใช้สูตรหรืออะไรแบบ BB Move Object ก็สามารถที่จะวางของอิสระได้ จะวางโต๊ะก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ตัวต้นไม้เองอ่ะ มันจะไม่มีนะ ตัวต้นไม้เองจะวางบนโต๊ะเลยไม่ได้ เดี๋ยวเมย์จะเข้าโหมดสร้างให้ดูนะ ตอนนี้คือ <laughs> น้องทุกคนคือ ไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้ยแต่ละคนคือแบบว่า ป่วย โอ้ย <laughs> สรุปคือ ไม่น่าปั้นน้องมาเลยนะคะตอนนี้ ป่วยแล้วหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่น้องจะไม่อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวต้องพาไปหาหมอใดๆอีก อ่ะ เรามาดูตะบองเพชรก่อนนะคะ อยู่ไหนล่ะ ตะบองเพชรนะคะ จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะทุกคน จะเป็นลักษณะเหมือนต้นเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นจะ ใหญ่นะคะ ไม่สามารถที่จะ วางบนโต๊ะ ด้วยระบบเกมเนี่ย มันไม่ได้ให้วางบนโต๊ะอ่ะ <laughs> วืดละหนึ่ง มันไม่ได้ให้วางบนโต๊ะแบบนี้ ที่เมเทสนะคะ คือเมวางบนโต๊ะแบบเนี้ยไม่ได้ วางบนโต๊ะ ครัวไม่ได้ <laughs> แต่มันดันวางโต๊ะแบบคอมได้ค่ะทุกคนนะ ก็สามารถวางได้ โอเค มีทั้งหมด 5 สีนะ เดี๋ยวเมวาง อ่ะ ไม่ลงข้างล่างแล้วเลย อ่ะ ไม่ยอมลงแล้วหนึ่งลอยฟ้าแล้ว มี5สีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางสีก่อน อ่ะ นี่ก็จะเป็นกระบองเพชรทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นไอเทมที่มาใหม่ อยู่ในหมวดต้นไม้ภาคหลักเลยนะคะ อันนี้ ต่อไป สิ่งที่ได้ มาเป็นเมนูอาหารสไตล์อาหรับ มี2เมนูด้วยกันนะคะ แต่ว่า ตัวเมนูเนี่ยเมย์ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าตัวเกมอ่ะเขาแบบ เป็นเงื่อนไขแบบให้มีสมุนไพรเท่าที่มีอ่านเมื่อสักครู่นี้ตอนเมย์ stream นะคะ จะมี2เมนูนะคะ ค่อนข้างจะ ลึกอยู่นะ แป๊บหนึ่ง ต้องกดที่ ทำอาหารปะ อ่ะ ทำอาหาร จะเห็นเมนูเยอะเลยทีนี้ ดูของใครดีอะดูของ เดี๋ยวนะ ให้ผู้หญิง เมย์ดูให้ผู้หญิงทำแป๊บหนึ่งนะ เมย์ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ skill น้องด้วยหรือเปล่า อ่ะ น่าจะ ใช่ skill น้องผู้หญิงระดับ 6 ก็เลยสามารถแบบ เห็นเมนูเยอะมาก เมนูที่มานะคะ ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าซาทะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า จะเป็นเมนูนี้นะคะ แต่ว่าในนี้เขาเน้นว่าใช้สมุนไพร1ชนิดอะไรก็ได้ อันนี้คือเมนูใหม่นะ แล้วก็เมนูที่2นะคะ ก็จะเป็น เมนูที่ชื่อ อันนี้ค่ะ เป็นภาษาของเขาอะเมย์ไม่กล้าอ่านออกเสียงค่ะทุกคน ก็คือเมนูนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ เป็นเมนูที่2ที่มา ก็จะเป็นอาหารสไตล์นั้นนะคะ สไตล์อาหรับด้วยกัน ถ้าเมนูข้อมูลไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็น2เมนูใหม่ ใดๆแล้วเดี๋ยวหน้าอาหารหน้าตาเมนูอะค่ะ เดี๋ยวเมย์จะแปะขึ้นเพจอีกทีนึง เพราะเมย์จะทำภาพนิ่งแยกอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่อนข้างจะเร็ว เพราะว่าจริงๆมีแค่4 ประมาณ 4-5 อย่างที่แบบอัปเดตนะคะ ต่อไปเราจะต้องออกไปที่เมนูหลักนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็น challenge ที่มาใหม่ แล้วก็ challenge เนี้ยจะเล่นได้แค่ 27 วัน 27 วันนะ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องแบบว่าถ้าใครมีพวก mod ภาษาไทยที่แปลอัปเดตล่าสุดเนาะ เป็นแบบว่าสาย donate อะแนะนำว่าเล่น challenge นี้ลองดูก่อน เพราะว่ามันจะมีจำกัดไง มันมีวันที่แบบว่า 27 วันอะวันที่ 5 ปะ 24 เดือน 5 ก็คือหมดเขตในการเล่น แต่ถ้าเป็น challenge อื่นมันไม่มีวันที่ก็คือสามารถเล่นได้ตลอดนะ เนี่ย เป็น challenge ที่มาใหม่ก็จะชื่อ challenge ว่า Frog Fanatic อันนี้ไม่สามารถแปลให้ทุกคนชัดเจนได้ แต่อย่างที่บอกว่าอะไรก็ตามที่แบบเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น patch อัปเดต Sim Delivery อัปเดต มีอะไรใหม่ๆแบบเนี้ย ให้ทุกคนนะคะ คอยติดตามเพจ The Sim Thailand เขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ The Sim Thailand เราจะเจอแอดมินนะคะ เขาคอยแปลข่าวพวกนี้แหละ ก็คืออัปเดตพวกนี้เป็นในรูปแบบของภาษาไทย เพราะฉะนั้นเราจะได้รับคำแปลหรือได้ข้อมูลการอัปเดต patch หรือว่าข้อมูลแก้ไขบั๊กข้อมูลเกี่ยวกับ challenge ต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องรอเมย์ เพราะว่าเมย์เนี่ยจะไม่ใช่สายแปลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามาแจ้งข่าวให้ทราบเฉยๆว่าอ่ะหลังจากอัปเดต patch ไป1วัน ล่าสุดก็คือมี challenge มาเพิ่มด้วยนะคะ ก็แล้วก็มีของมีตะบองเพชรนะคะ แล้วก็มีเสื้อรักโลกนะคะหนึ่งตัว แล้วก็มีอาหารอาหรับ 2 ชนิดด้วยกัน อันนี้ก็คือจะเป็น Sim Delivery นะคะ Sim Delivery จะไม่เหมือนการอัปเดต patch Sim Delivery จะไม่มีการปิด mod คือสามารถรับ ไอเทมได้เลยแค่ restart เกมก็คือเปิดปิดเกมใหม่ก็ได้รับเลย จะไม่เหมือนแบบ อารมณ์เหมือน patch ใหญ่อัปเดต ถ้า patch ใหญ่อัปเดตมันจะมีการเปิดปิดอนุญาต mod ใช่ไหมคะ เราเลยต้องเตือนกันตลอดเวลาแต่อันเนี้ยไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กดรับ Sim Delivery รัว กดรับ Sim Delivery ได้เลยนะทุกคน รับตอนไหนก็ได้เอาที่สะดวก เพราะว่า รับวันนี้หรือรับวันข้างหน้ามีค่าเท่ากัน คนที่ซื้อเกมมาก่อน รับมาก่อนตอนนี้ใช่ไหม แต่ถ้าอนาคต คนที่ซื้อเกมที่หลังเราอ่ะ เขาก็จะได้รับไอเทมพวกนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีระยะเวลาจำกัด มันเป็น base ไปแล้ว base ก็คือแบบเป็นพื้นฐานที่ทุกคนได้รับในที่สุด ใช้คำนี้แล้วกันนะคะ ก็ เบื้องต้น Sim Delivery คืนนี้ก็ประมาณนี้จะต่อเนื่องกันนิดนึงนะคะ <laughs> คืนนี้แล้วก็เพิ่งอัปเดต patch คืนนี้ก็คือ Delivery ต่อมาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อัปเดตกันรัวๆไปเลยทีเดียว วันนี้เมย์ขออนุญาตลง stream ทุย วันนี้เมย์ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ รัวแล้วไม่ไหว เดี๋ยวขออนุญาตไปทำคอนเทนต์เป็นภาพนิ่งต่อด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming 忘れないで。
พูดเร็วไปไหม เร็วอยู่ บ๊ายบายทุกคน